สวัสดีค่ะ หมอพีทค่ะ ประจำ Nareeya Clinic ค่ะ ก็วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการร้อยไหมนะคะ ว่า จำนวนเส้นแต่ละเส้นเนี่ย ให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันยังไงได้บ้างเนาะสำหรับไหมนะคะ เริ่มกันที่4เส้นนะคะคือข้างละ2เส้นเนาะเหมาะสำหรับคนที่มีหน้ารูปหน้าไม่ใหญ่มากนะคะ เก็บกระชับบริเวณกรอบหน้าด้านข้างนะคะ ขึ้นไปเนาะแล้วก็ต่อมาเป็น6เส้นข้างละ3เส้นนะคะ ก็คือเหมาะสำหรับคนมีกระเปาะแก้มสองข้างตรงนี้นะคะ ก็คือสามารถโกยขึ้นไปได้เลยนะคะ เก็บกระเปาะแก้มได้แล้วก็ต่อมาเป็น8เส้นข้างละ4เส้นนะคะ เหมาะสำหรับคนมีกระเปาะแก้มห้อยมากๆ จนเกิดเป็นร่องน้ำหมากขึ้นมา สามารถโกยเก็บกระเปาะเก็บร่องน้ำหมากไปได้นะคะ แล้วก็เหมาะสำต่อไป10เส้น เหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับคนที่แก้มห้อยเยอะๆ มีร่องน้ำหมากร่องแก้มนะคะ ก็สามารถโกยร่องแก้มร่องน้ำหมากขึ้นไปได้ นะคะสองข้างค่ะ